สุดจัดประหลัดบอก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง TOP TH นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกข่าวดีนะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่รู้นะครับว่า GM เขาจะแจกเป็นตั๋ว Diamond 100,000 ใบนะครับผมก็เดี๋ยวพี่จะเอามาแจกอีกรอบนึงในคลิปนะครับในเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับอาจจะมาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับผมนะถ้าใคร ไม่ไปดูในเพจของกาลีน่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาแจกให้นะครับมันจะเติมได้ทั้งหมด 100,000 นะต้องรีบมาไวๆหน่อยนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับน่าจะ 2 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับผมจะลงคลิปแจกโค้ดให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดเหมือนกันนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่อยากได้เพชรฟรีๆอยากได้เพชรฟรีและได้พิมพ์เขียวนะครับสำหรับสายฟรีไม่มีตังเติมหรือว่ามีตังเติมแต่ไม่อยากเติมนะครับผมก็จะมีพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวตัวนี้นะครับเติมเพียง 99 เพชรเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้นะครับรางวัลละ40 บาทนะครับผม รางวัลละ40 บาทนะครับสำหรับใครที่เอา50 บาทไปเลยดีกว่านะครับผมมันก็จะขาดเกินยังไงก็ไม่รู้เนาะเอารางวัลละ50 บาทนะครับทุกๆเป็น ไงเดียว ทุกๆ 5,000 ไลค์เลยแล้วกันนะครับผมนะขอเยอะๆหน่อยนะครับขอไลค์เยอะๆเลยนะครับกดไลค์มาเลยครับผมกดไลค์ติ๊งๆมาหน่อยนะครับผมช่วยกันกดหน่อยนะใครที่แบบว่าเอ้ยไม่คิดว่าจะหวังรางวัลก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคนะครับทุกๆ 5,000 ไลค์จะแจก1รางวัลนะครับเพราะว่ามันของมูลค่าไม่ได้สูงอะไรเนาะนะครับแต่ว่าก็อยากแจกนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนในการกดแชร์ให้นะครับอย่าลืมกดแชร์จริงนะครับแล้วก็ตั้งเป็นสาธารณะนะครับแล้วก็คอมเมนต์ UID พร้อมชื่อเฟซที่แชร์ไปไว้ด้วยนะครับผมที่แชร์ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับชื่อเฟซของเรานะครับผม แต่ว่าถ้าเราแชร์ไปที่อื่นที่เพจที่อะไรเงี้ยนะครับเอ้ยถ้าแชร์ไปที่กลุ่มนะครับก็ลิงก์มานะครับผมโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากนะครับจะเติมเพชรนะครับแล้วปลอดภัยนะครับไม่โดนโกงนะครับผมก็ราคาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่เติมเยอะราคาก็ถูกนะครับผม ก็มาร้านนี้เลยครับผมนะร้านคัตเตอร์รับเติมเพชร Free Fire นะครับผมโอเคนะครับผมร้านนี้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับรับประกันโดยผมนะครับผม ช่อง 900,000 กว่า sub นะครับผมแต่ว่าเราไปเติมที่อื่นถ้ามันถูกก็จริงแต่ถ้าเราโดนโกงมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมแต่ถ้าเติมที่นี่นะครับก็เราไม่โดนโกงแน่นอนนะครับผมโอเคไหมสะดวกปลอดภัยนะครับผมแต่ว่าถ้าแม่ค้าตอบช้าอันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแม่ค้าก็ทำงานอยู่ด้วยนะครับผมก็จะมีเวลาว่างที่มาตอบไม่มากนักนะครับแต่ว่าเติมแน่นอนนะครับผมเติมจริงแล้วก็ไม่โกงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากแบบไม่โดนโกงก็มาที่เพจนี้เลยครับผมนะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวเรา มาดูโค้ดกันนะครับสำหรับโค้ดในคลิปนี้นะครับ 8LC6 นะครับ YMR7 นะครับ TV9Y นะครับ MD2X นะครับผมโอเค หรือ 2x นั่นแหละโอเคนะครับผมใส่แบบนี้แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะครับอย่าใส่พิมพ์เล็กนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม2 ทุ่มนะครับประมาณ2 ทุ่มกว่าวันพรุ่งนี้นะครับผมในวันที่พรุ่งนี้ก็คือวันที่9นะครับผมโอเคนะวันที่9นะครับผมเดี๋ยวบอกก่อนนะครับสำหรับพิมพ์เขียวผมจะแจกในวันที่ วันสุดท้ายก็คือวันที่12นะครับผมมันถึงวันที่12เนาะนะครับผมถ้ายอดไลค์ถึงนะ ที่จริงผมก็แจกทุกวันนั่นแหละถ้ายอดไลค์ถึงก็แจกเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า เขาเรียกว่ายังไงดีอะถ้าเกิดว่า ไม่รู้ดิถ้าผมไม่ว่างนะครับก็จะแจกภายในวันที่12นะครับผมโอเคนะกดใช้งานรหัสเลยครับผม ปึ๊บโอเคการจะส่งไอเทมเรียบร้อยนะครับสำหรับของที่เราได้มานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในห้องแต่งตัวนะครับไม่ใช่ของ rare อะไรเท่าไหร่เนาะแต่มันของฟรีนะครับผมมันเป็นของฟรีแบบนี้เลยนะครับมีเห็นไหม คือแบบ ผมว่ามันก็โอเคนะใครที่บอกว่ามันเกลือมันเกลือนะครับคือเราไปสุ่มแล้วก็เสียตังค์นะเนี่ยนะครับผมสมมติเนี่ยกล่องนึงเนี่ยบางทีบางคนสุ่มได้วันเดียวนะครับมันก็ราคา60เพชรแล้วนะครับแต่นี่ผมเอามาแจกฟรีๆนะครับผมเพราะว่าผมได้จาก GM มานะครับผมโอเคเพราะว่าผมเป็น creator นะครับผมโอเคนี่นะมันก็เห็นปะ นี่นะครับผม ประมาณนี้เลยคือบางคนเขาได้มาเขายังไม่เอามาแจกเลยเนาะอันนี้มาแจกก็บางทีก็โดนด่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอุตส่าห์ใจดีเอามาแจกแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ทำไมถึงก็ต้องด่าผมด้วยนะครับเพราะถ้าทำอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับบางทีปงปกอะไรมันอาจจะแบบไม่โดนใจ คนดูเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะครับนี่นะครับก็เห็นไหมเนี่ยถ้าเราไปสุ่มเนี่ยสมมุติมันไม่ถาวรเนี่ย60เพชรนะครับผมอันนี้เราได้ใช้แบบเช่าฟรีๆเห็นปะคือสกาชมพูก็มีนะครับของมีมากมายนะครับผม มีของมากมายเห็นไหม คือแบบฟาร์มาร์นะครับ M79 นะครับ XM8 เห็นไหมลั่น2ยังมีเลยนะครับผม ก็เห็นไหมตัวนี้ก็อัตราในการยิงนะครับแรๆเลยนะครับผมแต่มันก็แค่24ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนี้เห็นไหม คือแบบ เราก็เปิดไปดิปั๊บนะครับ นี่เห็นไหมได้ละเห็นไหมตัวนี้ก็แรเนี่ยเห็นไหมเปิดก็60เพชรแล้วผมนะก็ได้ใช้3วันนะครับของดีๆเลยนะครับอันนี้ก็ยังได้ใช้ลูกซองอีกนะครับ3วันเห็นปะคือแบบมันไม่ดีตรงไหนเนาะที่ผมเอามาแจกนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็มีอะไรคืออยากได้ของดีๆมาแจกทุกคนนั่นแหละครับผมแต่ผมได้แค่นี้นะครับผม ก็ทุกคนช่วยกันกด sub กดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับผมอนาคตอาจจะได้ของดีกว่านี้อีกนะครับก็มันเปลี่ยนเรื่อยๆนะก็ทีแรกก็จะเป็นโค้ดแบบกากมากแล้วก็ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะครับอนาคตอาจจะเป็นของ rare ๆกว่านี้นะครับผมก็รอติดตามได้เลยครับผมมีโค้ดมาแจกทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมนะครับโอเคไม่มีอะไรจะตอบแทนนะมีแต่หัวใจดวงนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มเพชร Free Fire ให้น้องๆดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปคัดลอก UID ของเราก่อนนะครับปั๊บนะครับแล้วก็นะครับมาที่เว็บ 24 Store นะครับโอเคนะครับกดเข้าสู่ระบบนะครับกดล็อกอิน Facebook นะครับ โอเคนะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับกดเติมเงินนะครับเติมเงิน True Wallet นะครับโอเคแล้วก็เอาเลขอ้างอิงนะครับที่เราโอน wallet เบอร์นี้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากที่กรอกเลขอ้างอิงเสร็จนะครับก็กดยืนยันการทำรายการนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเครดิตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถดูเครดิตได้ที่ด้านบนซ้ายนะครับ50เครดิตนะครับจะไปสุ่มของรางวัลกันนะครับกดที่หน้าหลักเลยนะครับปั๊บนี่นะครับมาแล้วนะครับสุ่มเพชร Free Fire นะครับโอเคนะครับใส่ UID ของเราตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บนะครับนี่นะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับว้าวหุยสวยงามนะครับน่าเล่นมากเลยนะครับรางวัลสูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ 3,697 เพชรนะครับเริ่มการสุ่มครับผมครั้งละ10เครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าถูกมากนะครับ ยังไงครับผมจังหวะนี้ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยนะครับอันแรกนะครับแต่ก็ไม่ดีใจเท่าไหร่โอ้ผมเฉยๆนะเพชรแค่นี้นะครับโอเคแต่ว่าถ้าสำหรับน้องๆนะบอกเลยว่าโหได้น้องๆได้นี่โคตรดีเลยนะครับโอ้โคตรคุ้มนะครับก็ดีใจเหมือนกันแล้วแต่ว่าเฉยๆครับเฉยๆ <laughs> เรามาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับเผื่อน้องๆอยากสุ่มบ้างนะครับ ของรางวัลนะครับมีโอกาสได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม นี่นะครับปั๊บนี่นะครับโอเคไปกันต่อนะครับยังไงเราก็คุ้มเลยนะครับโคตรของโคตรคุ้มเลยนะครับโอ้มีที่ไหน50 บาทได้มา 5,000 กว่าเพชรนะครับปกตินี่มันตกอยู่ประมาณเกือบ 2,000 บาทเลยนะครับโอเคไปกันต่อครับผมจังหวะนี้นะครับ มา เฮ้ยอ้าวค้างครับผมจังหวะนี้ถ้าน้องๆนะครับอยากได้เพชรฟรีของพี่นะครับก็กดไลค์กดแชร์เลยครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับมาโอ้โห172 เพชรนะครับสุดท้ายเรียบร้อยครับผมนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับปั๊บหุยได้รถด้วยโอ้โหอย่างเท่ครับผมนะครับว้าวตอนนี้นะครับได้มา 6,590 เอ้ยแต่ไม่ใช่ดิเรามีเพชรอยู่แล้วเนาะ <laughs> ได้ประมาณ 5,000 กว่าเพชรนะครับโอ้ยเยอะมากเลยนะ50 บาทนะหาที่ไหนได้นะครับโอเคนะครับก็ถ้าอยากตามมานะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ